สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกล่องปฐมพยาบาลที่ผมพกติดตัวไปประจำนะครับ ส่วนใหญ่จะ ติดไป แบบเต็มแบบนี้ก็คือเวลาไป หลายๆวันไปที่ลึกๆนะครับ ถ้าว่าเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ จะออกมาลำบากนะครับ ก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์เบื้องต้นก็มีพวกพลาสเตอร์นะครับ แล้วก็ ผ้ายืดพันห้ามเลือดนะครับ ก็ มีอะไรอีก เข็มฉีดยานะครับ มี ถุงมือนะครับถุงมือสำลีนะครับ แล้วก็ เครื่องมือ ทางการแพทย์นะครับ ก็ เอาพวก ครีมกรรไกรนะครับเผื่อว่า อุบัติเหตุนะครับ เพราะว่า เราไปที่นู่นก็ใช้หลายอย่างนะครับ ก็ นี่ครับ ยาชา นะครับ แล้วก็อันที่เห็นข้างในนั้นเป็นชุดเย็บแผลนะครับ ก็จะมีติดไว้ไม่ได้อยากใช้หรอกครับ แล้วก็ มียา ตัวสำคัญสำคัญนะครับ ก็อันนี้เป็นยาแก้ปวดชนิดรุนแรงที่ผมจะติดไว้นะครับ ก็เป็น พวกตระกูล มอร์ฟีนแม็กหรือว่า <coughs> พวกยาสำคัญนะครับ ยาแก้แพ้ ยาลดไข้อะไรพวกนี้สักสองสามตัวแก้ปวดท้อง เพราะว่าเวลาเราไปอยู่ในป่านี่ เวลาเจ็บป่วยขึ้นมานี่ลำบากนะครับ ถ้าว่า ไม่มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาล แต่ว่าถ้าไปแบบ หนึ่งคืนสองคืนก็ส่วนใหญ่จะเอาเอาไปประมาณนี้ครับ แต่ไอชุด ชุดนี้อาจอาจจะไม่ได้เอาติดไปนะครับ อาจจะเอาเป็นแบบว่าแค่เข็มเผื่อหนามตำอะไรนั้นครีมอันเล็กๆหยิบออกมาได้ มีดบาดอะไรก็ติดพลาสเตอร์ถ้าแผลขนาดใหญ่ก็อาจจะ พันแล้วก็ออกมานะครับ แต่บางทีถ้า เราเข้าไป สี่ห้าวันแบบนี้ ถ้าแผลขนาดใหญ่นี่เหมือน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 ผมเรียนมาทางด้านนี้นี่ผมก็มีความสามารถ ก็เหมือนเป็น เป็นหมอประจำทริปนะครับ เวลาออกออกทริปไปนี่ผมจะมีหน้าที่ดูแลเรื่องพวกนี้ ให้คนในทีมนะครับ บางทีไปในทีมแต่ละคนก็จะมีความสามารถ แตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่อาชีพที่แต่ละคนทำผม ก็มักจะดูแลพวก เรื่องทำอาหารแล้วก็เรื่อง <coughs> การรักษาพยาบาลเบื้องต้นให้คนในทีมที่ไปนะครับ เพื่อนคนไหนที่เขาอาจจะเป็นตำรวจเป็นทหารเขาก็ จะดูแลเรื่องพวกจรยุทธ์ต่างๆให้นะครับ เวลาดูแลความปลอดภัยไป แล้วแต่ความถนัดแต่ละคนในทีมว่ามีประสบการณ์ด้านไหนนะครับ แต่ว่าจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ ชอบท่องเที่ยวเดินป่านะครับ ก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ แบ่งปันกันนะครับ เวลาเข้าป่านี่อุปกรณ์ เบื้องต้นนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกอุปกรณ์ห้ามเลือดนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นยาพาราแก้ปวดเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะพลาสเตอร์ก็ได้ ชิปเล็กชิปใหญ่สมควรมีติดไว้เสมอนะครับ เวลาออกป่านะครับ วันนี้ก็มี มาแบ่งปันแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ